สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผม ในวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ในฐานะของตัวละคร Festival ในรอบ สี่จุดห้า ปี ซึ่งหลายๆคนอวยและรอคอยกันมา เพื่อให้ตัวละครนี้มีร่างใหม่อย่างทางมิกะชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่ามิกะชุดว่ายน้ำเป็นตัวละครประมาณไหนกันบ้าง มีความสามารถอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่คุณควรจะต้องรู้ และสิ่งที่หลายๆคนอาจจะสงสัยกับเรื่องของการใช้งานสกิลตัวละครนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายกันทั้งหมดเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เรามาดูความสามารถของตัวละครอย่างทางมิกะชุดว่ายน้ำกันบ้างนะครับ ก็ตัวละครนี้จะเป็น striker อยู่ในบทบาทของตัวละคร dealer โดยตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร Fest ที่เข้ามาในช่วง Fest สี่จุดห้า ปี และคุณสามารถใช้แต้มการันตีในการเลือกออกมาได้ โดยจะเป็นตัวละครการโจมตีสีม่วงเกราะสีฟ้า ถนัดพื้นที่ในเมือง เล่นได้ที่พื้นที่กลางแจ้ง ขณะที่พื้นที่ในอาคารจะเป็นหน้าแดงนะครับ อาวุธที่ใช้เป็น เอส เอ็ม จี อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นหมวก hairpin แล้วก็นาฬิกา ซึ่งมิกะในร่างนี้เรื่องของค่าความแม่นยำมันจะไม่เหมือนกับร่างก่อนแล้วนะครับ จะมีความแม่นยำที่สูงพอสมควรเลย แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องการเอาตัวรอด มันก็จะไม่ได้มีการเอาตัวรอดที่ดีเหมือนกับในช่วงร่างแรกนะครับ ส่วนในเรื่องของระยะการโจมตีถึงแม้ว่าจะใช้ เอส เอ็ม จี ก็ตาม แต่จะมีการเพิ่มระยะการโจมตีให้ผ่าน Enhance Skill ทีนี้เราไปดูกันที่สกิลกันบ้างเนอะสกิลเนี่ยมันจะเป็นสกิลรูปแบบหนึ่งที่มีความพิเศษอยู่พอสมควรนะครับ อี เอ็กซ์ Skill มีการใช้งานได้ สอง รูปแบบ แบบแรกก่อนเลย แบบนี้คือแบบที่ใช้งานได้ง่ายๆ นั่นก็คือรูปแบบในการเล็งใส่ศัตรู มันก็คือเป็นสกิลค่า cost สี่โจมตีได้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วพอใช้งานสกิลเสร็จ การ์ดสกิลใบนี้ก็จะวนกลับไปอยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือรูปแบบที่ หนึ่ง แต่ทีนี้มันมีการใช้งานอีกหนึ่งแบบ สมมติว่าคุณมีการกด อี เอ็กซ์ Skill ใส่ตัวเอง จะใช้ค่า cost อยู่ที่ สอง และจะทำให้มิกะนะครับเข้าสู่โหมด Rapid Fire ซึ่งเป็นโหมดพิเศษ โดยจะอยู่ได้ทั้งหมด สามสิบ วินาที และเมื่อเข้าสู่โหมดนี้เมื่อไหร่ มิกะจะทำการหยิบเป็นหน้าของ อี เอ็กซ์ Skill ขึ้นมาต่อทันที ซึ่งหน้า อี เอ็กซ์ Skill ตรงนี้ก็ยังสามารถกดได้ สอง แบบเช่นกัน ถ้าเกิดว่ากดใส่ศัตรูจะทำการโจมตีต่อ แล้วก็จะจั่วการ์ดขึ้นมาต่อทันทีเลยนะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะสแปม อี เอ็กซ์ Skill ต่อได้ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการที่จะสแปมตรงนี้เนี่ย ยิ่งคุณใช้งานไปเยอะมากเท่าไหร่ ค่า cost ในการ run สกิลมิกะก็จะแพงมากขึ้นเรื่อยๆ ครั้งที่ หนึ่ง และครั้งที่ สอง จะอยู่ที่ สี่ cost ครั้งที่ สาม และครั้งที่ สี่ จะอยู่ที่ หก cost แล้วก็ครั้งที่ ห้า ขึ้นไปจะใช้ สิบ cost ในการที่จะ run สกิลตรงนี้ขึ้นไปนั่นเอง ฉะนั้นในแง่การใช้งานจริงคงไม่ได้มีใครที่ run สกิลไปเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในโหมดตรงนี้อยู่ แล้วคุณทำการกด อี เอ็กซ์ Skill แล้วเลือกไปที่ตัวเองเนี่ย มันจะไม่มีการใช้งานค่า cost อะไรนะ แต่จะเป็นการออกจากโหมด Rapid Fire และเมื่อออกจากโหมดตรงนี้เสร็จ หน้าการ์ดสกิลมิกะก็จะตกลงไปอยู่ที่ล่างกองเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือรูปแบบของ อี เอ็กซ์ Skill ของตัวละครนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นแหละ ถ้าเกิดว่าอธิบายกันประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวไปดู showcase น่าจะเข้าใจมากกว่าเดิมกับสิ่งเหล่านี้ ถัดไปเราไปดูกันต่อครับสำหรับ Basic Skill จะมีความสามารถในด้านของการ buff ประสิทธิภาพกระสุนม่วงให้กับตัวเอง สามสิบสาม วินาที และจะมีการทำงานขึ้นมาทุกๆ สี่สิบ วินาที Enhance Skill จะมีการเพิ่มระยะการโจมตีให้กับตัวละครมิกะ หนึ่งร้อย หน่วย ฉะนั้นตัวละครนี้จะมีระยะการโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ หน่วย แล้วก็มีการ buff พลังโจมตีให้กับตัวเองด้วย ส่วนถ้าเกิดว่าใครอัพมาถึงปืน สอง จะได้รับ buff crit damage เพิ่มเติมเข้าไปอีก สุดท้ายคือ sub skill นะครับ sub skill จะมีทั้งหมด สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยตัวละครนี้การันตี critical เหมือนเดิม คล้ายๆกับร่างแรกเลย และอีกหนึ่งอย่างครับก็คือว่าจะมีการ buff ประสิทธิภาพกระสุนม่วงให้กับตัวเองถึง สี่สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการ buff ตรงนี้อยู่ถาวรนะ ซึ่งจากที่เราเห็นไปนะครับตัวละครนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละคร damage สีม่วงที่น่าสนใจ โดยเฉพาะกับการใช้งานพื้นที่ในเมืองนะครับผมอ่ะเรามาพูดถึงในเรื่องการปั้นใช้งานละกัน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครจะปั้นใช้งานเองนะ แล้วใช้อย่างจริงจังขั้นต่ำที่สุดส่วนตัวผมเชียร์ให้ ห้า ดาวปืน สอง แต่ใครจะปั้นขึ้นไปเป็น ห้า ดาวปืน สาม ห้า ดาวปืน สี่ อันนี้แล้วแต่งบแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องการใช้งาน งานหลักที่สุดสำหรับการใช้งานตัวละครนี้ครับ นั่นคือบอสตัวใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคตอย่างทางเยซอสเยซอสจะเป็นบอสตัวหนึ่งครับที่เราจะไม่ต้องใช้ตัวละครในการโจมตีเป้าเดี่ยวในช่วงเฟสที่ หนึ่ง และมิกะชุดว่ายน้ำนี่แหละที่เป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆแต่มิกะชุดว่ายน้ำนะครับไม่ใช่ตัวละคร damage หลัก มันจะมีหน้าที่ในการช่วยเสริมให้กับอีกหนึ่งตัวละครเท่านั้น ซึ่งนี่คืองานแรกนะครับ งานถัดมา generate บอสสีม่วงเป้าเดี่ยวมาเรื่อยๆ และคุณจะได้ใช้มิกะชุดว่ายน้ำยาวๆเลยสำหรับการเล่นตรงนี้ เพียงแต่ว่าก็จะอยู่ในพื้นที่ในเมืองกับพื้นที่กลางแจ้งนะ หรืออีกหนึ่งรูปแบบก็มีหลายๆคนครับที่นำไปใช้เวลาที่สู้กับศัตรูที่เป็นเกราะฟ้า ถึงแม้ว่าการโจมตีตรงนี้มันจะไม่ได้เข้าแรง ถึงขั้นการตีโดยตรงก็ตามแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับความสามารถของ skill ตัวละครนี้รวมๆกันแล้วมันจัดว่าน่าสนใจมากๆ ฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งการใช้งานสำหรับมิกะชุดว่ายน้ำนะครับที่เกิดขึ้นมาจริงที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นณตอนนี้ โดยเรื่องของอุปกรณ์นะครับถ้าเกิดว่าใครจะปั้นใช้งานเองใส่ทุกช่องเพราะทุกช่องส่งผลกับเรื่อง damage ทั้งหมดเลย ถัดมาในเรื่อง skill อัพทุก skill นะครับถ้าเกิดว่าใครจะปั้นใช้ของตัวเองเพราะทุก skill ส่งผลกับเรื่อง damage ของตัวละครนี้ ไม่เว้น skill ไหนสัก skill เลยนะครับ ถัดไปเรามาดูที่ของอัพกันบ้างสำหรับของอัพ artifact ในรอบนี้จะเป็น Nimrud Lens กับ Milwaukee Stone ถัดไปเราไปดูกันต่อครับสำหรับ showcase ในการใช้งานมิกะชุดว่ายน้ำว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดู showcase สำหรับการใช้งานทามิกะกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูตอนที่มีการจบด่าน ถ้าเกิดว่าคุณจัดมาครบ สาม ตัวที่เป็นเซตชุดว่ายน้ำสำหรับสภาน้ำชาเนี่ยมันก็จะมีเป็น moment พิเศษสำหรับทั้ง สาม ตัวละครด้วยนะ อย่างแรกครับตัวละครนี้เวลาอุ้มมาก็จะเป็นประมาณนี้ใครชอบก็จัดไปเนอะและถ้ายืนมี สอง แบบนะครับอ่ะอันนี้คือแบบที่ สอง ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นอะไรต่างๆของตัวละครนี้เป็นยังไงกันบ้างอ่ะอย่างแรกเลยนะครับคุณจะสังเกตว่าตัวของทางมิกาเนี่ยจะมี skill เป็น สอง cost แบบนี้ ถ้าคุณเล็งไปใส่ศัตรู มันจะเป็นค่า cost สาม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล็งใส่ตัวเองจะเป็นค่า cost หนึ่ง ซึ่งอันนี้มันคือการลด cost ลงมาหนึ่งนะ จากการที่ผมใส่ชิโรโกะชุดว่ายน้ำนะครับ ปกติก็คือ สี่ กับ สอง โดยรูปแบบของการใช้งานแบบแรกครับ สมมุติว่าคุณโจมตีไปแบบง่ายๆเลยอ่ะ ผมโจมตีเข้าไปแบบนี้แล้วกันนะ
流れ星だよ。
มันก็คือการโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ทีนี้มันมีหนึ่งรูปแบบครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมจะขอใส่เป็น skill อันนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะ อ่าแล้วทีนี้นะครับ เวลาที่เรากดใส่ตัวเอง มันจะเป็นหนึ่งรูปแบบ มันจะทำให้ตัวของมิกะนะครับเข้าสู่อีกหนึ่งโหมด ซึ่งโหมดนี้จะทำให้เราสามารถสแปม อี เอ็กซ์ skill ต่อเนื่องได้เรื่อยๆ อ่ะแบบนี้นะครับผม ปึ๊บ ซึ่งอันนี้ผมจะเล็งไปที่ตัวหลังแล้วกันนะ เพื่อที่จะให้มันสามารถสแปมได้นานๆนะครับ อ่ะ ทีนี้ทีที่หนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้ครั้งที่สองเนี่ยยังเป็นค่า cost สี่อยู่เหมือนเดิม
どうなっても知らないんだから。
ครั้งที่สามเห็นไหมค่า cost ขึ้นมาเป็นหกแล้ว
おっと、失礼するよ。
ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา run ต่อไปเรื่อยๆครับ ครั้งถัดไปก็คือยังเป็น หก ใช่ไหมแล้วก็ถัดจากนั้นไปจะกลายเป็น สิบ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ เมื่อกี้อย่างที่คุณเห็นไปก็คือในการ run จริงๆแล้วอ่ะมันก็คง run ได้ไม่ถึงหรอก เพราะว่าเวลามันก็ไม่พอครับสำหรับสามสิบวิที่ทางเกมมีให้มาอ่ะก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับ showcase ของทางมิกะชุดว่ายน้ำและนี่คือ moment พิเศษนะครับสำหรับทั้ง สาม ตัวละครตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณใส่มาด้วยกัน ก็จะเป็นการนั่งรถของทาง เซ อา กันทั้ง สาม ตัวเลยนั่นเองนะครับผมเรามาสรุปสุดท้ายเกี่ยวกับตัวละครอย่างทางมิกะชุดว่ายน้ำกันก่อนที่จบไปเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับ โดยตัวละครนี้จะเป็น striker เป็นตัวละคร dealer การโจมตีสีม่วงกรอบสีฟ้า รูปแบบการได้รับนะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัว fest ฉะนั้นคุณจะสามารถหาได้ในจังหวะที่ตู้ fest เข้ามาเท่านั้น และในรอบนี้มิกะชุดว่ายน้ำเป็นตัวละคร pick up ฉะนั้นคุณจะสามารถใช้แต้มการันตีในการเลือกออกมาได้ด้วยเช่นกัน โดยระดับดาวสำหรับการจะปั้นใช้งานของตัวเองนะครับแนะนำว่า ห้า ดาวปืน สอง ถึงปืน สี่ อยู่ที่ว่าคุณมีงบเท่าไหร่ และคุณต้องการจะเล่นในรูปแบบแบบไหน ถ้าสมมติว่าคุณปั้นขึ้นไปได้ไม่เยอะก็ไม่แนะนำให้ใช้ของตัวเองสักเท่าไหร่ไปยืมเพื่อนเอาละกันนะครับถ้าเป็นแบบนั้น ในเรื่องการอัพ skill ทุก skill มีความสำคัญกับตัวละครนี้ทั้งหมดเลย เพราะส่งผลกับเรื่องความรุนแรง ฉะนั้นควร knock up ทั้งหมดนะครับสำหรับ skill ทามิกะนะ ซึ่ง อี เอ็กซ์ skill ของตัวละครนี้จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือคุณสามารถเลือกที่จะใช้ใส่ศัตรูก็ได้ หรือคุณจะใช้ใส่ตัวเองก็ได้ และเมื่อคุณเข้าสู่โหมดพิเศษนะครับมันจะสามารถสแปมได้เนอะสำหรับ อี เอ็กซ์ skill แต่ปัญหาก็คือว่าอาจจะมีค่า cost ที่บานมากเกินไป ฉะนั้นเวลาเล่นจริงๆ ไม่ใช่ทุกครั้ง ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุก comp ที่จะเป็นการเข้าสู่โหมดพิเศษ มีเพียงแค่บางครั้งเท่านั้นนะครับที่เราจะเข้าสู่โหมดแบบนั้นในการเล่น ในเรื่องการใช้งานนะครับจะมีงานหลักที่สุดคือการตีกับ raid boss เยซอสที่เราต้องการตัวละครในการช่วยเคลียร์เสาแก้ raid boss สีม่วงที่เป็นเป้าเดี่ยว พื้นที่ได้ก็คือพื้นที่กลางแจ้ง หรือว่าเป็นพื้นที่ในเมืองที่ตัวละครนี้ถนัดที่สุด สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับและเกมมีการเอางานเข้ามาเรื่อยๆสำหรับงานของทามิกะชุดว่ายน้ำและอีกหนึ่งงานครับการลงทดแทนกับการตีบอสสีฟ้า ถ้าพื้นที่ได้ก็มีหลายๆคนที่หยิบมิกะชุดว่ายน้ำไปใช้งานเช่นกันนะครับในเรื่องความน่าเปิดแล้วกันนะครับสำหรับมิกะชุดว่ายน้ำเนี่ยด้วยความที่เป็นตัวละคร fest ในเรื่องความรุนแรงอะไรต่างๆ ก็จัดว่ารุนแรงพอสมควรมีการการันตี critical ด้วย ถึงแม้ว่าในเรื่องของงานนะครับที่เป็นงานหลักจริงๆ มันคือเยซอสนะตอนนี้ แต่มันสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างจะเยอะ และเกมมันก็พยายามขายหรือว่าส่งเสริมให้เรามีการใช้งานตัวละครนี้ค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นสำหรับผมตัวละครนี้ผมก็อยากให้คุณมีติดไอเดียไว้เช่นกัน ด้วยความสามารถต่างๆที่มีการพูดถึงกันไป ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ และในอนาคตคุณจะมีการได้หยิบใช้ เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ก็สำหรับการรีวิวของทาง Mika ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ได้นะสำหรับใครที่ได้ดูภายในคลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีถามอะไรเพิ่มเติมสามารถติดไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ